โยสวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม The Cringe เช่นเคยนะฮะ ก็ลง rank เป็นยังไงกันบ้างฮะ
โตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ก็ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ Diamond 1อยู่ฮะก็หวังว่าจะขึ้น
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Commander ในเร็วๆวันนี้ฮะ นี่ก็มาเล่น allain ในตำแหน่ง offlane ฮะ เจอกับมอทอสฮะ โอ้พี่มอทอสเขาเข้ามาปั่น creep เรา ดักหน้าเราเลยฮะ ตอนนี้ก็ไล่ไปฮะ ไปออกไปก่อนออกไปก่อนขอเคลียร์ creep บ้าง ฟาดเข้าไปฮะ ไล่ตาม นาคอสมาช่วยฮะจังหวะนี้พยายามไล่ตามอยู่ฮะ แต่เหมือนว่าจะวิ่งเร็วว่าหนีไปได้ฮะ หันมาสนใจปูแทนฮะน่าจะได้ตังค์สักนิดสักหน่อยฮะ
รู้ว่าชีวิต
แบ่งกับนาคอสไปฮะ ฟาด skill ครับสวยฮะนาคอสเข้ามาครับเรียบร้อยครับเก็บมาได้หนึ่งตัวฮะ โบบารอนมาต้องถอยฮะ รีบถอยรีบถอยฮะ ก็เราอาจจะต้องกลับบ้านฮะก็เอาให้เลือดให้กับนาคอสไปฮะ รู้ใจฮะรู้ใจให้ฟาร์มต่อฮะ โบบารอนเหิมเกิมเข้ามาในป่าเราฮะพยายามไล่ตามนาคอสจังหวะนี้โอ้โห ulti ใส่ฮะ นาคอสพยายามจะเข้ามาช่วยครับแต่เหมือนโบบารอนจะไปสนใจครับ เก็บนาคอสเราไปฮะแต่เราจะไม่ปล่อยให้หลุดมือจังหวะนี้ไม่มี ulti ก็หนีไม่ได้หมอทอสเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เราเก็บ stack ได้16แล้ว ฟาดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ1ตัว มอทอสเหรอมอทอสเหรอจังหวะนี้พยายามสู้ fight อะเรามีเลือดเด้งฮะ จาก passive ฮะ ฟาดไปครับเรียบร้อยครับ double kill ฮะ passive ค่อนข้างดีครับถ้าติด stack นะฮะแต่ถ้า stack หลุดก็อันตรายเหมือนกันฮะก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลย เอาฮะกลับมาฟาร์มต่อฮะ นี่ก็มอทอสหายฮะ ฟาร์มเลนนี้เสร็จก็ลงไปช่วยเลนกลางต่อฮะเหมือนว่า
ว่าชีวิตมีค่า
mage ฝั่งเราต้องลงไปช่วยเลนล่างฮะ ขอแวะมาเคลียร์ creep ให้ฮะสักชุดก็ยังดีฮะ รีบ skill รีบติดแล้วก็รีบขึ้นฮะ แต่เหมือนว่ามอทอสจะตามเรามาฮะจังหวะนี้ ต้อง fight แล้วฮะ ยังถอยมาทิ้งระยะฮะ รอ stack ฮะ ฟาดเข้าไป กับ stack กระโดดใส่ฮะแต่เหมือนมอทอสจะพยายามหนีเข้าป้อมครับจังหวะนี้สไลด์เข้าไปผิดจังหวะโดนปอมตีตายฮะ
ฉันรู้ว่า
กลับมากันเลยนะ รอดักมอทอสนะจังหวะนี้ไล่เข้าไป ไล่ฟาดสไลด์ฟาดนะตามด้วยมีโบบารอนมาฮะ ตอนนี้พยายามเลี้ยง stack ฮะเก็บ stack ไปก่อนนะแต่โดดไปหาโบบารอนโบบารอน skill หนีฮะ โอ้โหจังหวะนี้ไม่มี stack แล้วด้วย โอ้ fight ไม่ไหวฮะเรียบร้อยครับโดนเก็บไปฮะ ไม่เป็นไรครับกลับมาฟาร์มเลนต่อฮะ รอนาคอสฮะ
ตายเป็นยังไง
จังหวะนี้มอทอส เรามีเพื่อนฮะ ไล่เข้าไปกด ulti ครับ ยกฟาดยกครับเรียบร้อยฮะ มีแบบนี้รอดยากฮะเรียบร้อยฮะ ขอบคุณนะนาคอสเข้ามาช่วยแก้มือให้ฮะ ก็ต่างฝ่ายต่างมีเพื่อนนะก็สามารถไฟกันได้ฮะตอนนี้ เลนบนว่างฮะก็เก็บป้อมฮะแล้วเดี๋ยวเรา warp ไปช่วยเลนล่างต่อฮะ เหมือนด้านล่างจะเจอศึกหนักฮะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ด้านล่าง sup ฝั่งตรงข้ามเป็นกิลเดอร์ฝั่งเราเป็นลัมเบอร์ตอนนี้เหมือนลัมเบอร์จะกลับไปเติมเลือดฮะ ฝั่งตรงข้าม carry น่าจะเป็นเอลสูฮะวางแถบไว้ก็มาเคลียร์แถบให้เพื่อนก่อนฮะ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
แต่เหมือนตรงกลางจะโล่งฮะโดนโบบารอนพยายามตีป้อมครับ เรียบร้อยครับไปไม่ทันฮะ ตรงกลางมีโบบารอนแล้วก็แลสฮะจังหวะนี้กระโดดเข้าไปหาโบบารอนฮะ สไลด์ตามไปฟาดไปแต่เหมือนจะโดนแลสชกไปโดนโบบารอนเก็บฮะเรียบร้อยฮะ ฝั่งตรงข้ามเวทค่อนข้างหนักครับต้องระวังฮะ จังหวะนี้มีตัวพลาดฮะแลสโดดขาแลสก่อนฮะน่าจะเก็บได้ก่อนฮะ เรียบร้อยครับตามด้วยกิลเดอร์ฮะ ไล่ตามไปมี stun เหรอสไลด์ตามครับเรียบร้อยฮะไม่รอดฮะกิลเดอร์ ตอนนี้มองตามเหมือนรู้ใจครับพากันขึ้นไปตี dark ฮะ เพื่อความมั่นใจในการดันเลนฮะ ชิ้นต่อไปก็เป็นทารอนฮะ ไอเทมตอนนี้ก็มีดาบคิแล้วก็ดาบสายฟ้าก็ทำให้มี damage ในระดับหนึ่งนะฮะ พอ fight ได้ฮะตอนนี้ ขอช่วยทีฮะ
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำ
โอเคครับเคลียร์แล้วก็รีบกลับไปเติมเลือดฮะ เดี๋ยวมาช่วยเพื่อน fight ต่อฮะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ตอนนี้เหมือนฝั่งเราพยายามจะดันเลนล่างฮะ
ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เจอเอลสุกลางทางครับจังหวะนี้สไลด์เข้าไปฮะเอลสุกระโดดหนีแล้วฮะจังหวะนี้กด ulti ครับไล่ตามนะฮะเรียบร้อยครับไม่รอดฮะ แบบนี้รอดยากฮะเอลสุกด ulti ก่อนนะฮะ Mage เรา double kill ไปฮะเหลือแลสตัวเดียวฮะพยายามขึ้นไปตาม แต่เหมือนว่าจะตามไม่ทันก็มาเคลียร์ creep เลนกลางครับเจอมอทอสฮะโอ้โหหนีไม่ออกครับเรียบร้อยครับโดนมอทอสเก็บไปครับจ้าเอ๋พอดีครับไม่คิดว่าจะเจอ ฝั่งเราโดนเก็บไปฮะ ก็ตัวฮะ เจอ mage เยอะฮะตั้ง3ตัวฮะคงลำบากแย่ฮะตอนนี้ สวยฮะ จังหวะนี้โดดใส่เอลสุก่อนเลยฮะพยายามจะไล่เก็บ carry ฝั่งตรงข้ามให้เรียบร้อยฮะ ฝั่งตรงข้ามมาลุมสกิมก็เรียบร้อยเก็บไป1ฮะ ตามด้วย โดนชกไปแต่เพื่อนมาตามเก็บงานครับนาคอส ตอนนี้ก็ต้องออกเป็นไกอาเพื่อกัน damage เวนะค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เพื่อนมาตามเก็บงาน triple kill ไปครับนาคอส นี่พยายามจะไล่ตามมอทอสครับมอทอสแบบนี้รอดยากฮะเรียบร้อยฮะ allain เวลาเข้าแล้วเข้าสุดฮะเข้าแล้วออกยากฮะ เพราะว่าจะไฟเรื่อยๆฮะ เป็นตัวไหลตัวหนึ่งเลยนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็น
โอ้โหโบบารอนมา
และมันทำให้รู้ว่า
ถอยทิ้งระยะครับอย่าไปบวกตรงๆครับตอนนี้ damage เวทค่อนข้างแรงฮะ แอบดักในพุ่มครับเผื่อโบบารอนจะขึ้นไปช่วยเพื่อนนะ รอเขา skill ฮะ สไลด์ตามครับจังหวะนี้ยกฮะ รอเขา ulti พยายามจะหนีฮะ สวยฮะโดดเกาะไปเลยฮะโดดไป3ตัวฮะสไลด์เข้าไปเก็บ1เก็บ2ฮะแล้วก็เหลือกิลเดอร์ฮะสวยฮะ จังหวะเมื่อกี้ถ้าไม่มีสจวตนี่อาจจะไม่รอดนะสจวตช่วยให้เรารอดชีวิตมาได้ฮะตอนนี้ก็รีบกลับไปเติมเลือดก่อนฮะ ด้านบนเหมือนเพื่อนจะเอาป้อมแล้ว
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอย
แต่เหมือนว่า เจอกับมอทอสในป่าเหมือนว่าจะว้าไปฮะแต่เราดักก่อนนะ แบบนี้รอดยากฮะเรามีของแล้วฮะเรียบร้อยฮะเก็บมอทอสมาได้ฮะ จบได้จบฮะเพื่อน เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเกิดมาแล้ว2ตัว ก็สไลด์เก็บงานไปก่อนนะเก็บป้อมไป รัมเบอร์ พยายามสู้กับโบบารอนนะต้องถอยทิ้งระยะมาก่อนนะ ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็น ดักตัวเปรี้ยวครับดักตัวเปรี้ยวกิลเดอร์จังหวะนี้สไลด์เข้าไป แบบนี้รอดยากครับกิลเดอร์มาตัวเดียวแบบนี้ ไม่รอดครับเก็บงานไปการโดดใส่แล้วนะและพยายามจะหนี สไลด์ตามครับเข้าแล้วออกยากครับยาวๆไปครับ สไลด์ตามโบบารอนแต่เหมือนจะโดน ไม่โดนอะสไลด์ผิดอะไปอีกทางหนึ่งอะเรียกได้ว่าว่าวเฉยๆเลยฮะ โอเคครับแต่ยังมีเพื่อนเราคอยเก็บงานให้ฮะ ตอนนี้ปอมก็แตก3ทางคงไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะเพื่อนฮะ ค่อยๆเคลียร์กันไปฮะ สวยฮะ สวด เรียบร้อยฮะก็จบไปฮะต้องขอบคุณทีมนะ ก็เล่นกันเข้าขากันเลยทีเดียวฮะเหมือนรู้ใจฮะ ตอนนี้ก็ชนะไปฮะกับ allain ฮะ offlane โอเคครับก็ต้องขอบคุณผู้ที่รับชมแล้วก็ผู้ที่ติดตามทุกท่านด้วยนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหรือ มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะฮะ ก็ kill ไป14ฮะ assist 4ฮะ
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมี
allain นะช่วงนี้มาแรงเลยนะ ชอบมากครับชอบมาก นานทีจะได้ MVP ฮะก็เล่นค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะ กว่าจะเกิด โอเคครับ ตอนนี้ก็ปรับเซตใหม่ไอเทมเล็กๆน้อยๆก็น่าจะพอยืนไหวอะ ก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมแจก item code นะฮะเป็น M-150 นะฮะ SPARKLING อยู่ในใต้ description นะฮะสามารถเข้าไปดูโค้ดด้านล่างได้เลยนะฮะ ก็จะเป็น1โค้ดสำหรับไว้ใช้แลกของต่างๆในกิจกรรม M100 ฮะแต่น่าจะแลกได้แค่กรอบโปรไฟล์ M-150 ฮะ ก็ลองไปแลกกันดูนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ ROV เด็ดๆ สนุกๆ มันๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผม The Crin ขอตัวไปไต่แรงก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย